Later.
โอเคเอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ผม MRGullit นะครับผมโอเคสำหรับคลิปในวันนี้นะผมอยู่ในเกม Roblox นะครับเรื่องนี้อยู่ของ All Star ที่ Defense เช่นเคยนะครับผมโอเคคลิปนี้นะผมเราทำการรีวิวตัวละครที่มีชื่อว่า Doflamingo นะผมหรือ Mr. Flimflam นั่นเองนะครับผมโอเคซึ่งตัวละครของ Doflamingo เนี่ยจะอยู่ในการตัวเรื่อง One Piece นะครับผมเป็นหนึ่งในเจ็ดเทพโจรสลัดซะด้วยนะจะเท่อย่างเท่เลยครับผมโอเคซึ่งตอนนี้ผมโดฟลามิงโกเนี่ยจะมีร่าง6ดาวแล้วนะผมนะซึ่งส่วนผสมของเจ้าตัวโดฟลามิงโกเนี่ยมันก็จะมีตามต้นคลิปเลยนะแต่ว่าพอนี้ผมลืมแล้วว่าไอ้ตรงที่ต้นคลิปกับตอนเนี้ยมันคนละวันกันเอาที่อัดไว้นะผมโอเคก็ตามนั้นนะผมนะส่วนผสมของอีกตัวหนึ่งที่ได้จากดันเนี่ยจะอยู่ในดันของ World 2แล้วนะอยู่ในน่าจะ Rain Boss มั้งรู้สึกนะไม่ใช่ Rain Boss เดอยู่ในโหมด Adventure นะผมซึ่งก็มาใน World 2เท่านั้นนะผมนะซึ่งดันก็คล้ายๆกับ World 1นั่นแหละแต่เพียงแต่ว่ามันจะยากขึ้นนิดนึงนะผมตั้งแต่เริ่มต้นของตัวโดฟลามิงโก้นะอันนี้ผมไม่ได้อัพเลเวลมาเลยนะคือเก็บไว้เป็นตัวสะสมเฉยๆนะซึ่งตัวของดอฟฟี่เนี่ยจะมี speed attack ที่7วินะผม damage ที่ 2,750 นะครับ แล้วก็ระยะที่ 50 นะครับผมของตัวโดฟามิงโกนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูการเรียกว่านะ skill effect ของมันแล้วก็ตัวการโจมตีของมันแล้วกันนะผมนะ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะผมนะ โอเค ไปดูกันเลยครับผม ไป
A few moments later.
มาโอเคผมตัดกันเข้ามาในเกมกันแล้วกันนะผมนะโอเคตัวดอฟฟี่เนี่ยจะอยู่ที่เงินค่าวางอยู่ที่ประมาณ570 บาทนะซึ่งราคาก็แพงอยู่นะ <laughs> สำหรับตัวนี้นะผมโอเคดอฟฟิงก็เป็นตัวที่ตีแอร์นะผมโอเคตีธาตุแสงซะด้วยนะ ไหนดูซิว่าเอฟเฟกต์การตีเป็นยังไงของดอฟฟิงโกนะผมมีออร่าด้วยนะอย่างเจ๋งเลย โอเคเดี๋ยว speed โอเคดอฟฟิงโกโจมตีแบบนี้ โอเคกระสุนก็ดีนะกระสุนได้นะผม โอเคมาขั้นที่1 700ครับผม ศูนย์ได้ของโดฟลามิงโก โอเคค่อนข้างที่จะร้ายกาจอยู่เหมือนกันนะ โอเคขั้นที่3นะครับผมไอ้ขั้นที่2ปุ๊บโอเคระยะยังไม่หมดนะ ระยะ50เลย โอเคต่อไป 3,750 อ้าวหมดซะก่อน โอเควางไปกดปรับ spawn โอเคตอนนี้โดฟลามิงโกของเรา damage อยู่ที่ 14,000 เลยนะผมซึ่งก็ค่อนข้างใช้ได้อยู่นะสำหรับตัวเก็บนะผม โอเคใช้ได้ในการฟาดนะผม ฟาดโอเค damage 14,000เว้ย เดี๋ยวผมว่าต้องเพิ่มแล้วละไม่งั้นเดี๋ยวแม่งจะตีแป๊บเดียวแล้วตายไม่ตายเอ้ยตายหมดนะผมโอเคเอาตัวนี้กัน 140,000ไปต่อไปขั้นที่4นะผม damage อยู่ที่เอ้ย up อยู่ที่ 4,500นะผม ฟลามิงโกเอฟเฟกดูเหมือนจะเปลี่ยนไปไหมไม่นิดหน่อยนิดหน่อย โอเคตีแรงขึ้นนะผมเป็น 19,000นะโอเคต่อไปขั้นที่5นะผม อุ้ยได้นี่ ว้าว อันนี้เจ๋งนะผม โอเคต่อไปขั้นที่5นะผมให้ขั้นที่6เลย รู้สึกว่าโดฟลามิงโกจะเปลี่ยนไปไหม อุ้ยดูเหมือนจะใหญ่ขึ้นเปล่าวะไอ้เส้นได้เนี่ย โอเคเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นสัก 200,000แล้วกัน โอเคพอดูเหมือนว่าโดฟามิงโกจะตีแรงขึ้นนะผม โอเค ต่อไปขั้นที่7นะผม โดฟาเขาจะตีแบบอื่นไหม ที่แน่คือไอ้ตรงเนี้ยมันจะใหญ่ขึ้นแล้วก็ยาวขึ้นนะ โอเคแต่ส่วนการตีจะเป็นตีแบบใหม่นะเป็นวงกลมนะผมอยู่ใน area ของมันนะ โอเคต่อไปขั้นที่8ผม150,000เลยนะ แพงอยู่ โอเคโว้เป็นได้อย่างนี้เลย นี่สิเจ๋งนะผม โอเค ต่อไปสัก270,000ไป ฟามิงโก้ใช้ได้อย่างนี้เลย ต่อไปขั้นที่9 220,000ครับผม ดูซิว่ามันจะโหดแค่ไหนอีก โอเคเอฟเฟกต์การตีผมว่ามันเจ๋งมากเลยนะเว้ย ต่อไปครับผมขั้นสุดท้ายขั้นที่10ครับผมนะ455,000นะครับผม damage 700,000เลย โอเคเดี๋ยวเราจะเพิ่ม damage ให้หน่อย สัก1 ล้านไป คิดว่าน่าจะพอได้นะ1 ล้าน1 ล้าน โอเค1,100,000ไป ปาบ โอเค โดฟามิงโก้ skill effect ก็จะตีเหมือนแบบนี้เหมือนเดิมนะผม ตี2ทีหายนะครับผม โอเคต่อมาเดี๋ยวเราจะอัพ buff เป็น4ปึ๊บ อัพ buff หน่อย อัพ buff ให้โดฟามิงโก้หน่อย
น้ำส้มสายชู
ปึ๊บปึ๊บ โอเค
แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ
ปึ๊บ
เราจะเด็ดก้านเล็กๆออกนะคะให้เหลือแต่ก้านใหญ่ๆเสร็จแล้วเราก็
เดี๋ยวนะ ขอเช็ค buff ก่อน
จะ
set buff set buff
ปอกเปลือกนะคะที่เป็นเปลือกแข็งๆด้านนอกของคะน้า
ให้เป็น 4 แถวเหมือนเดิมนะผมเหมือนที่เราทำกับบิ๊กมัมนะครับ โอเค
เปลือกด้านนอกเขาจะมีเสี้ยนแข็งๆนะคะ
เช็คไป 1
ให้เพื่อนๆปอกให้หมดเลยนะคะ
2 3 4ป้าบทีนี้โดฟามิงโกเราจะ damage 2.3 ล้านเลยอะคิดดูดิ ขนาดเวล1เองนะเว้ย2.3 ล้านเลยจัดเค โอ้เรียกว่าโคตรโหดนะโดฟามิงโกของเรานะผมนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะผมนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกันนะผมนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับไปก่อนสวัสดีครับผม บ๊ายบาย